สวัสดีค่ะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะแอดชัยทำไรให้ลุงอีกนะคะนี่
เออมันพอข้างล่าง เดี๋ยวน้ำมันจะหยอก
มาดูแอดชัยทำให้ลุงนะคะนี่
ผมว่าเอาความคิดป้าละละใส่ใส่ข้าบ่จังแล้ว เอ้ย น้ำมันจะออกทางไหนคิดเบิ่ง น้ำออกทางไหนเนาะ เอาน้ำทั้งหมดไปดันออกมาแล้ว
จอหูกับสูงกว่าอีกอี
ผมมาความคิดป้ามากกว่าความคิดลุงเด้
ผสมปูนสู้
ผมก็ขัดลุงบ่ได้อีกแล้ว เออ
ผู้ช่วย
ความคิดป้ามันยัง เดี่ยวเลย
ขาเริ่มแล้ว ขาถลอก โอ้ยแตกแตกเลย โอ้ยแตก ขาถลอก แน่เดี๋ยว
ดูแอดชัยทำงานนะคะ อยู่กับสมรชาแนลจ้า
ต้องทุบต้องเตรียมมาเยอะเพราะเตรียมมาเยอะมันจะแห้ง ต้องมาตีปูนใหม่อีก
นางตอนไม่โตขาเสียบ
เพราะว่าปูนมันจะไอ้นั่นไงปูนมันจะแข็งก่อน เพราะว่าปูนมันเริ่มอมน้ำแล้ว ใช่ใช่
ยาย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 จะไปไกล
อีกแล้วอีกแล้ว
มานั่งให้กลิ่นโชยก็
กุศลาธรรมากุศลา
ยาย กลิ่นมันจะโชยไม่นั่งอยู่หน้าเขาเลยออกมา
มันบ่มีหมูเว้า ต้องให้ค่อยต้องให้ค่อยเว้ากวนมันจังสิตื่น มันจังสิสว่าง ไหน
มีกับชิปกับตา
ไหนไหนมาเมื่อบ้านเนาะ เมื่อคืนนอนไม่หลับ อ๋อเมื่อกี้นอนหลับดิโอ้ยนอนหลับผมบอกไอ้ ถ้าหัวนอนหลับสิบอกไอ้ปูดอกไม้กับธูปเทียนมาบ้างไปหายเดียวหันนะลืม
ของเก่า
นะ
ไม่ของเก่า
ไม่ใช่ก็ใครแล้วใครใครตัดออกไง อ๋อนี่คือมันทรมานคนแก่แก่คนแก่เนาะ สิว่าคนแก่โอ้ยไปแกล้งแม่เขาทำไมอีกล่ะ
แกงยังเขา เอาโฟบาแกงแล้วเขาหูแล้วว่าข่อยมาแต่มาหนึ่งเปอร์เซ็นต์
นะ แล้วเป็นยังคือบอกพักกลางทางก่อนยังมาอ๋อ
พักแล้วตัวก็มาตีหา
เออประเดี๋ยวแล้ว
นอนอยู่ว่านอน
ก็นั่นแหละ เป็นยังล่ะคือบอกพักคือสติรถรวดมาเห็นยังบ้านเนี่ย
ก็นอนตัวนอน ไม่ได้รวดได้หล่ะมาเสาได้หล่ะ มาเสาเธอเห็นมันตีหา
ดี โอ้ตีห้า ตีห้าน่ะคอยยังนอนอยู่
ไม่มาหอดตีตีหา
ตีห้าผมยังนอนอยู่เลย กว่าอยู่กับสีเอียง โอ้ย
ทำไมอ่ะ
เอียง มันก่อยากเดี๋ยว เสาล้มออกมาข้างนอกเอ้ยเสาเออเสามันล้มออกมา
เนี่ยได้มาตรฐานไม่
ปวดหัวเลย โอ้ย มันยากตอนสาบแล้วมันเอียงไหล เส้นเคืองมันมันหน่อยนะ
เรา ได้ได้วันละ
โอ้ยหน่อย
เงินที่หนูอยู่นะโคตรอันตรายเลยนะ
เป็นอย่าง
กำแพงเขาบ่ใส่เหล็กแบบนี้
ว่าย
แล้วบัดที่นี่นะ
หาเว้า
หนูบ่ฮู้นะว่าข้างในน่ะเขาใส่หรือเปล่าแต่กำแพงข้างนอกน่ะเขาบ่ใส่มื้อนั้นน่ะแฟนหนูนะ เอาเพื่อไปตากผ้าล่ะเพื่อก็เอาราวข้างเพิ่มวันนี้ขาเราไปสู้หน่อยนึงปุ้มลงข้างแผงเลย
เออ บอกเลยเนี่ย
มันล้มข้างแผงอ่ะ
เออ
เออปูนเขาอ่ะ ก็เลยแบบว่า บ่รู้ว่าเฮือนมันสิเป็นจังได แต่เฮือนหนูเฮือนบ่ได้สาบได้เฮือนนั้นน่ะ
จริงเขาต้องฉาบถ้างานไม่ก่อถ้างานก่อแบบไม่ฉาบมันต้องใส่เหล็กให้เยอะ เพื่อก่อ
นั่นแหละแต่ว่าหนูเสียเสียเวลาฝนตกลมพัดมาแห้ง แต่ว่ามันก็ถือว่าดีที่สุดเพราะมันเป็นบ้านเป็นหลัง
ตามเสาแล้วกันเนี่ย ตากันครับ เอียงไป ศาสตร์มาจักน้อยเอา ว่าไปเฮ็ดคลิปให้ยายสมอนอยู่แม่ ท่านเฮ็ดคลิปให้เจ้าอยู่
เฮ็ดเลยลูก
ฮะ
เฮ็ดเลยแม่จะได้ปังๆเนี่ย
มายัง คือบ่อยู่เวียกอยู่งานอยู่บ่เฮียนอยู่ศาล
มาหาลูก
มาหายังขึ้นฮอดขึ้นฮอดก็คือบ่ให้แม่มาขอ
เฮ็ดฮอด โอ้ยบ่มีแม่
ฮะ
บ่มีแม่
เอาหมูก็ได้ตัวซะน่ะ
โม่ก็บ่มีบ่มีผู้ใดคบ
ฮะ อุ้ยบ่ได้ครบพวกคอยเหลือโตนใช่ปะ
อืม
ไอ้ชัย กะจะได้ฟรี
<laughs> กาฟี
กะได้ฟรี นอนก็ไม่มีนี่ก็ไม่มี
โอ้ย คอยเห็นผู้สาวผู้หนึ่งงามงามแม่
อยู่ไสล่ะ
อยู่ในติ๊กต็อกแม่ บ่พ่อเดือนเพิ่นแต่งโสมแม่ว่าซั่นโอ้ยคอยละอุตส่าห์หลงติดใจส่งดอกไม้ไปให้ หมดเลย
ไอ้หลวงแบบใด
แม่น คนติดตามเป็นแสนนะ เป็นล้าน งามงามเลย
เสียงแบบใดเป็น
อืม
หมา
วันนี้คอยมาจำปาดงเขาไม่เห็นตัวจริงว่าซั่นโอ้ยคอยอยากเอาดอกไม้คอยขึ้นเนี่ยว่าซั่น <laughs> เอา คอยไปส่งโดนซอดอกไม้ไปให้เราเห็นตัวจริงคอยเลยอยากเอาไม้คืน
มือหลังก็บ่ยากเขาไปเบิ่งคลิปแม่แล้วก็ใส่สติ๊กเกอร์เทื่อละสี่เหรียญห้าเหรียญก็ได้
เออผมถามเนี่ย เบิกจากเทียไปจากติ๊กต็อก
ขายบ่เคยได้เงิน TikTok กันล่ะ
ได้
บ่บ่เคยบ่ได้เฮ็ดเอาเนาะ
ได้ บอกคือว่าเปิดสร้างรายได้ของผมยังได้เลย
บ่บ่ได้เฮ็ด
ผมได้สองเหรียญ
สามเหรียญมันกดเอาได้อยู่บ่
บัวต้องได้ร้อยเหรียญขึ้นไปยังสิถอนได้ ผมก็งงอยู่บัดของแม่
บ่เคยบ่เคยเฮ็ดเอาเงิน
เปิด แม่
เคยเปิด
คือว่าเปิด
บ่
มันได้
บ่เคยเฮ็ด ยันในเงินเขา
โอ้ยยันในเงินเขาโอ้ยโอ้ยเศร้าเฮ็ด
ยัน
YouTube บอก เอฟ ซี เฝ้าเศร้าไปติดตามแม่สมรเด้อบัดนี้เพิ่นบ่เอาเงินเพิ่นเฮ็ดฟรี
บ่ได้พุ่นไปเบิ่ง YouTube
เอาปัญหาคือบอกว่าบ่เอาเงิน
หมายถึงว่า TikTok นะบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดแบบว่าเอาเงินเนาะ
โอ้แดดไล่แล้ว
เพราะว่ามันคนละอย่างนะ
น่ะ คือกันนั่นล่ะ
ก็เลยก็เลยบ่ฮู้ว่าเขาเอาเงินแบบใดเขาได้เงินนำอีหยังนำเขาไลฟ์สดนำเขาขายของ
สติกเกอร์ แม่ลงคลิปปุ๊บแม่ต้องเปิดรายได้ไว้ก่อนแล้วสติกเกอร์มันเข้าถ้าแม่ไม่เปิดสติกเกอร์ที่แม่ได้มันจะเป็นศูนย์
แล้วผู้ใดเขาจะมาให้เฮา
อ้าวก็ เอฟ ซี ที่เขาอยู่ใน TikTok เด้ผู้บ้าวเด้
โอ้บ่มีดอก
ผมยังสิเอารูปหลิวเตอร์หัวขึ้นอยู่นี่
คันวางสั่น คันวางสั่นแล้วโลด
อ้าวก็คือว่าได้สติกเกอร์อยู่ว่าหั่นน่ะ
คันวางสั่นแล้วโลดฮะ
ก็คือว่าได้สติกเกอร์อยู่
ไผว่า
แม่บ้างหั่นน่ะ หรือว่าเขาส่งเขาส่งสติกเกอร์ให้แม่
ว่าแต่ คอยบอกเจ้าวางสิไปเบิ่งคลิป YouTube ให้แม่แล้วก็ส่งสติ๊กเกอร์ให้แม่พุ่น
ป้าดเงินซื้อเขาผมยังบ่มีอยู่
แม่บอกแบบนี้แม่ไม่ได้บอกให้ไปส่งในสติ๊กเกอร์ใน
ให้ส่งสติกเกอร์ดิ
เงินเงินเงินซื้อเขายังบ่
ไอ้ TikTok ที่ใด
โอ้ย
มีอยู่สิเอาเงินไหนซื้อสติกเกอร์เอา
ยายยายเดี๋ยวงานซ่าอย่าไปโซเล่เพิ่น
เออเห็นบ่เห็นบ่
เดี๋ยวงานเพิ่นซ่ามาลุกลุก
เห็นบ่ นั่นนั่น
ลุกเลยลุกเลย
เห็นบ่ อย่าเด้เขา
จะกินกะละ
นี่อยู่เด้อเขามีคนดูแลเขาบ่ได้เด้เดี๋ยวฝนมาก่อนบ่ได้แล้วอีกงานหายอีกแล้ว
เออ ลุงให้เจ้าเลย
ไม่เลย
เพราะว่าสร้างแบบ
เดี๋ยวมากวนผมเด้ผมบอกพี่เสือจัดการเด้พี่เสือใหญ่เพิ่นนอนนั่นเด้อมื้อแรกเด้อเพิ่นนอนในรถ
ชาได้ยินบอกว่าอะไรนะว่า อะไรน้ำมันเยอะ
โอ้ยมีฮอตบอก
บอกใครบอกไอ้ชัยเหรอ
ว้ายบอกเอสไอผมมักมักปูนเลยแล้ว
บ้านแกก็เหงาเนาะ
นะ
นะ พอมาถึงก็ไปค้นเสือแกวะ
บอกอยู่นี่เพิ่นได้สีสันได้ผู้นั้นเว้ากวนผู้นี้เว้ากวนเพิ่นก็ฮ่าของเพิ่นเด้
เพิ่นเหงาเพิ่นเหงา
เออมันเหงาเด้ผู้เฒ่าอยู่เฮียนซื่อๆน่ะ แต่ว่าอยู่นี่ก็ได้สนุกสนานเนาะก็ได้เว้าหัวเว้าม่วน
ว่าหัวว่าม้วน
อืมแต่เป็นตัวร่องสิ
เฮ้ย
ไปบวชโลด
ว่าวแรงเดี๋ยวพี่ให้เอาเด้อ
ให้หรือให้
มันให้ด้วยให้ด้วยแหละ
ไม่ หมดเลยแค่นี้เหมือนคำบอกอยู่
จ้ะ
ล็อกอันล่างสุดเลยนี่
ก็ยาก
อ๋อแปด
เอียงเหรอ
ทำแบบนี้เลย
สามยี่สิบสี่
เอียง
ยี่สิบสี่อีกแปด
ง่ายๆเลย
ก็ต่อตามเชือก
อัน
ทำไมบอกยากทำไม
ตัวตามเชือกนั่นแหละแต่มัน
ก็บอกไม่เป็นไง
ก็ก็ยากจะทำให้ทำไม
นิดหน่อยไม่เป็นไรมั้ง
โอ้เส้นหนึ่งคุณเด้อมันหน่อยเด้อ
ล็อก ล็อกล็อกถอนขั้นตอนเออ
เป็นไรครับ ก็ตามนั่นแน่ไม่ต้องเป๊ะๆ ถ้าเป็นพี่นะมันเอียงไหนก็ช่าง
ล็อกอันล่างสุดแล้วก็สีแดงรอบหนึ่งอ่าต่อ
บ้า
เนาะ
ไปอย่างนี้
ต้อง
ง่ายๆ
ล็อกนี้ห้ามให้ผู้ใดถ่ายตอนสามเด้อมันสีเห็นเลยแหละ
ก็ทำเองไม่เป็นแล้วต่อไป
ไม่ได้ส่งเข้าประกวด
ว่าประโยชน์เขาสิถามว่า
ออกมากดออก
เขาสิบ่ได้โทษผมเด้
เออจิ้มเลยทีนี้
เขาจะบอกว่าใครเป็นคนทำ
เพราะผมถือเอง เออครับผู้ใดเป็นโค้ง
อันต่อไปอันนี้มาถึงสามแล้วต่อไปอันที่สี่นับไปเรื่อยๆคนที่สี่
เพราะว่าผมไปตามโค้ง
นี่เป็น
ยัง
ล็อก
ที่นาที่สวนหน่อย
โอ้เออไปเบิ่งเขาในเด้อสั่ง
ล่างสุดแล้วก็สีแดง อ่าแล้วก็บนกรอบ
โอเคนะคะ เอฟ ซีก็ฝากดูคลิปย้อนหลังจนจบคลิปให้พิลาวัน
อ่าต่อไปคนที่ห้า
ชาแนลด้วยนะคะ ถ้าคลิปไม่เด้งแจ้งเตือนพิมพ์หาที่ช่องพิลาวันชาแนลนะคะกราบขอบคุณ
อันนี้โฆษณาบล็อกไม่ได้
เอฟ ซี ทุกท่านอย่างสูงนะคะ
ล็อก
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราจะไปที่บ้านสวนก่อนนะคะเพราะว่าช่างเขา
แล้วก็สีแดง
ทำงานกันที่โน่นนะคะ สวัสดีค่ะ ขาตั้งกล้องใส่อยู่ที่บ้านอีกนะ
พับสิ พับไว้ พับกระวางไว้
เบิ่งเตรียมเนี่ย เตรียมไว้ต่อตีกันเรื่อยๆเรื่อยๆ แก้ว งานเนี่ยสาบสนุกเลยกอกนี่ หนาเซนครึ่งเลยอ่ะเซนหนึ่ง เออ
โอ้เผื่อพี่ถามหา ดูไว้เผื่อพี่ถามหา
ราคา
เฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปเป็นตัวร่องสิไปบวช
ฮะ
เป็นตัวร่องไปบวชฟรีแล้ว
คนละแบบ คนละแบบ เพราะว่าใส่
เป็นตัวรอมจะไปบวชชีเป็นเจ้าภาพโดยแม่สมร
โอ้ยถ่ายอะไรก็คิดหัวข้อบ่ออก
ยังไงนี่ปุ๊
คลิปให้หนูแน่หนูอยากได้คลิปปัง หนูผสมปูนเมื่อกี้นี่ว่าอะไร
ฮะ ฮะ
ผสมปูนเมื่อกี้นี่ว่าอะไร
วาย มันต้องดูว่าภาพหน้าปกอันใดขึ้น
ไอ้ชัยบ่นอะไร
ไม่ใช่บนอะไร
เฮ้ยอย่าไปเอาอย่าไปเอา
เกิดอะไรขึ้น เกิดศึก
ถึงเรื่องไงไม่เอาไม่เอา
มาได้อีกแหละ มันมาตรงกับเนื้องานอีกแหละ
ก็นี่แหละนี่ภาพผสมปูนกัน หนูบอกว่าแอดชัยมาลุยงานร้านเขียวต่อ
แบบหวานๆนะพ่อ แบบหวานๆ
พี่เสือเด้ตั้งหัวข้อเก่งยังนี่
เออไม่มีใครมาดู
พี่เสือน่ะตั้งหัวข้อเก่ง
หัวข้อหวานหวาน
คลิปพี่เสือแต่ละคลิปก็เบิ้งหัวข้อแน่ ว้าเป็นผมผมก็อยากเข้าไปเบิ้งกันเด้อ ตั้งแบบ
เออนั่นมันเจ้าขนม
ที่ดีว่ะ
หวานเจี๊ยบ
เจ้าบทบาท เจ้ากันนม
บ่มี
ผมพี่เสือผมมาเบิ้งอยู่ซองเดียวแหละที่ผมมาเบิ้งเลย
ข่อยถ่ายคลิปเจ้าอยู่ใดเจ้าอย่าเว้าหลายเด้อ
ยายกระตัด
สิบเอ็ดนาที
กำลังสิ
ตัวยายกระตัด
พุ่น
กำลัง
ขออนุญาตเขาหรือ
เอง
กำลังสีเอ้ยเสือ
ยังนะ
ฮะ
ขออนุญาตเขาหรือยังถ่าย
ขอบ่ขอก็ขอ
บ่บ่ให้ทาย
ถ่ายบ่ถ่ายก็ถ่ายจนแล้วพะแห้ง
ยก ยกผู้อื่นได้หมดยกเว้นแม่สมรผู้เดียวบ่ให้ทาย
จักได้จักอนุญาตบ่อนุญาตจะว่าได้สิบเอ็ดนาทีล่ะสิบสองนาทีล่ะ คลิปแรกคนเบิ่งตั้งว่าห้าคนแล้ว
อะ
คลิปแรกคนเบิ่งตั้งห้าคนแล้ว
มันก็นอน
เอ้า อันนี้ทายหยังนี่
เอฟ ซีมันนอนเอฟ ซีมันนอนมันนอนอยู่บ่
อันนี้ทายหยังนะ อันนี้ทายไผนี่
ฮะ
อันนี้ทายไผ
วาย
นี่นะ คือบ่หันหาเจ้าของ
อ่ามันไปบ่ได้แล้วมันปูนผมสิบ่แล้วมันเริ่มแข็งมันเริ่มไม่นานแล้วนืดแล้ว
หันให้แล้ว
โอเค <laughs> ได้ครบสุดได้
งานหนักมะงานเบา ทุกคนก็ช่วยกัน ได้หัวข้อแล้ว
อืม
จะหนักจะเบาเราช่วยกัน ยายจะอย่ารอ
โอ้ท่านละลายยสมอนจื้อไว้แล้ว
ฮะ ข่อยบ่ได้รอ
เพิ่น
ข่อยสิลอกคักๆพู้นแหล้ว
เบา
เพิ่นล็อกไว้แล้ว
เออ
ยายเห็นบอกบอกหนูบอกว่าบ่ให้ยายมาเพราะยายนี่แหละแย่ง อันนี้หนู
แย่งหยัง
เออแย่งยอดวิวหนู